ใจห้ำหอนปวดร้าวในสวง พระอาทิตย์ส่องแสงเต็มดวงย้อนคิดห่วงคนที่เคยสัญญา ที่จะสัญญาเมื่อปีกาย นัดไว้แล้วทำไมไม่มา ได้ยินเสียงวิหกนกการำเธอหาเหมือนว่าจะสัญญา เช็ด มองดูฟ้าภูเขาเรือใหญ่น้องพ่อดังให้หวนบอกหานึกตั้งคือดึกไม่มาพนักวันไอ้บ่หันหัวใจเพื่อนหงลงหิงคอยกอดหน่อยกอดใหญ่ยังหามาแนมในก็บ่เอ เหงื่อกระเซ็นไหลเต็มกายา ทั้งน้ำตาไหลอาบรินลง คิดหอดแอห้อยกอดเคยบรรจงส่งแดนนวลอนงคืนดูดงพงไพร กราบไหว้องค์หลวงพ่อดอกบัว ให้ท่านช่วยความรักเรายืนยาวอุกใจเด้ความหักมาลมข่าวย้อนผู้บ่าวเขมราชใจเดียว อายบ่จำได้บ่สัญญา นัดน้องมาครบรอบ1 ปี อายเอ้ยสร้างมามีสีลี กายลงปีน้องนี่ยังเฝ้ารอคอย
ฟอนพี่น้องฟอน
พออยากปล่อยเอินหูเอินหาว่าจะบ่เน้นกันเป็นคู่หรือไปอยู่สาวเอื่นทางไกลทุกหัวใจได้เด้ทางทองทุกตีตองดังมาบ่อยๆบ่ละมาบ่อยๆใจอ่อนเป็นแมงที่ของลงกับหัวใจ อยู่ไหนน้องก็เสียงส่งลาตามดงตามป่าตามดอนข้ามภูเขาละว่าเปิดมาได้ขึ้นหาไม่รอดมากอดหอมแก้มอ่อนๆมากอดหอมแก้มอ่อนๆให้คนอ่อนสอนอายเคยดอก ใส่ลมตรงหูดังตาใส่ลมตรงหูดังตาตรงหูตาปานไอ้โนดังเสียงกระซังน้ำลมเย็นเยอะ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 ยินเอินเนี่ยบ่นอน้องมารอพี่ชายอยู่รอฮักสองเราอย่าให้เพมาให้ขึ้นมาทางสีเมืองเดิม เสียเมืองเดิม ขอบคุณค่ะ สุด
น้องปรบมือสดๆเนี่ย
ขอบคุณค่ะ
น้องบิวจิตรฉรีญานะครับจากประถมเอนเตอร์เทนเมนต์นะครับฝากผลงานของน้องไว้น้ำแน่เดี๋ยวสิมีซิงเกิล2อีก
แมนครับ
2-3 เพลงเรียงคิวกันเผยแพร่พี่น้องทาง YouTube
เพิ่นก็สิปล่อยเร็วๆลำแพนแทนใจบ่
ครับ
ลำเพนแทนใจค่ะ
ปล่อยมือใดก่อน
ไป29เปิดวงไอ
โอ้
ครับแล้วก็ฝากหมอลำอีสานนครศรีด้วยนะครับหมอลำใหม่จากเมืองขอนแก่น
เปิดวงมือใดครับเฮียครับ อีสานนครศิลป์
ก่อนอื่นใดฮะ ดูเหมือนบิวจะคุ้มกับกระเช้าเมื่อกี้แล้วนะ
ได้ค่ากระเช้าขึ้นเลยได้ไอ
มันได้กำไรเหรอ
อะได้แล้วได้ประมาณ1,000 กว่าบาทนี่ละวันนี้
โอ้ จะเป็น
ซื้อกระเช้า500ได้กำไรอีก500อุ้ยเอิญมาหนูๆเลยนะแม่
จะเป็นคือแอนอรดีเนาะ
ไหนค่ะ
ครับพี่หน่อยเปิดฤดูกาลวันไหนนะครับ วันที่30กันยายนนี้นะครับอยู่